สวัสดีครับคุณป้า ขอเชิญที่นี่หน่อยฮะ ผมคงต้องปรับคุณป้านะครับ
ฮะ คุณตำรวจจะมาปรับฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด
นี่ครับ
ตอนที่ฉันมาจอด ป้ายนี้มันยังไม่มีเลยนะ
นี่ป้ากำลังจะหาว่าพวกผมนี่โกหกเหรอครับ
เปล่าจ้า แต่ตอนที่เมื่อกี้ฉันมาจอดน่ะ มันไม่มีป้ายนี้อยู่จริงๆนะ
สงสัยว่าป้ายเนี้ย มันคงหายตัวมาเองได้มั้งครับ <laughs>
มีอะไรกันหรือเปล่าครับพี่
ก็คุณป้าเนี่ยดิ หัวหมออ่ะ
ว่าแย่จังเลยนะครับ อ่าคุณป้าครับ งั้นรบกวนไปกับผมฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับป้า ผมเสียใจด้วยนะครับที่ผมต้องแจ้งให้ป้าทราบไว้ว่า พวกผมอ่ะต้องเอารถลากมาลากรถของป้าไปจอดไว้ที่จอดรถของกลางอะครับ
ฮะ ได้ยังไง
อืมนอกเสียจากว่าเราจะคุยกันด้วยวิธีอื่น ที่ผมพูดอ่ะ ป้าน่าจะเข้าใจนะครับ อืม ป้า เงินที่ป้ามีเนี่ย ยังไม่พอค่าน้ำมันของรถลากเลยนะครับ
คุณตำรวจพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณตำรวจจะเอาเงินเพิ่มอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันขอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ
โหลว่าไงครับแม่
ติ๊กเกอร์ แม่ขอโทษนะ ที่โทรมารบกวนเวลาน่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออมีตำรวจสองคนน่ะเขามาเอาเงินแม่ไป
ฮะ เอาไปได้ไงเพราะอะไรครับ
เขากล่าวหาแม่ในเรื่องที่มันไม่จริงและยังจะมารีดเงินเพิ่มอีกอ่ะ
ไอ้พวกเวรเอ้ย แม่ครับ สรุปมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับแล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนครับ
ตกลงยังไงพี่ ได้อะไรมาบ้าง
ได้มาสองอย่างนี้ว่ะ
โอ้ไหนไหนไหน ขอฉันดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันเขาหยิบมานะเว้ย
โหพี่ ผมก็แค่ล้อเล่นนะ
ว่าแต่แก ได้เงินจากยายป้านะมั้งเปล่าวะ
อ๋อ ผมกำลังจัดการอยู่พี่ ตอนเนี้ยอยู่ระหว่างดำเนินการครับ
อืมดี
พี่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเราได้เงินจากป้าคนเนี้ย เราเอาไปฉลองกันพี่
ตอนนี้แม่ไม่ต้องให้อะไรพวกนี้แล้วครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมรีบไปหานะครับ ไอ้ตำรวจพวกนี้มันต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง
ขอบใจมากนะลูก
ครับแม่
เออคุณตำรวจคะ
ว่าไงครับคุณป้าเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
ฉันต้องขอโทษคุณตำรวจด้วยนะคะลูกชายฉันไม่สะดวกเอาเงินมาให้นะคะ
ว่า แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ให้โอกาสฉันหน่อยนะเอาอย่างนี้ฉันขอสัญญาว่า
นี่ป้า ป้ากำลังทำให้เรื่องมันวุ่นวายขึ้นป้ารู้ตัวไหม
หมายความว่ายังไง
ผมเจอเนี่ยอยู่ในรถของป้าสิ <laughs> อายุปูนนี้แล้วนะป้า
ไม่ใช่ห่อเนี้ยไม่ใช่ของป้า
ป้าครับ เรื่องเนี้ย มันแพงกว่าที่เราคุยกันไว้อีกนะครับ
แต่ป้ายืนยันได้ไอ้ห่อเนี้ยไม่ใช่ของป้า
แล้วห่อเนี้ยมันหมายความว่ายังไงครับ
เนี่ยพวกคุณกำลังจะรีดไถประชาชนอยู่ใช่ไหม
นี่ป้า พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
พี่พี่พี่ ใจเย็นสิพี่ นี่ป้า สิ่งที่ป้าพูดออกมาเมื่อกี้ มันถือว่าเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ป้าควรจะให้เกียรติพวกผมด้วยครับ
ให้เกียรติอย่างนั้นเหรอ ฉันจะให้เกียรติกับคนที่สมควรให้เท่านั้นแหละไม่ใช่พวกหน้าไม่อายอย่างพวกแก
งั้นผมจะเป็นคนสอนให้คุณป้ารู้จักให้เกียรติคนอื่นเอง คุกเข่าลงหน่อยนี้ นั่งลง แล้วขอโทษพวกผมด้วย นั่งลงลง
เดี๋ยวนะพวกคุณจะทำอะไรนะแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ คุณป้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
นี่แกไปยุ่งอะไรด้วยวะ คุณป้าครับ คุณป้ารู้ไหมว่าคุณป้ากำลังทำเรื่องง่ายเนี่ยให้เป็นเรื่องยาก
พวกคุณก็อย่ามาละลานป้าเขาสิครับ
เกี่ยวว่าไงนะ
พวกคุณฟังผมให้ชัดๆนะ ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่พวกคุณทำแล้ว
พูดจาอะไรอะลองปากด้วยนะ
ปล่อยเขานะฉันขอเตือนไว้ก่อน
<laughs> นี่ป้าจะกล้ามาขู่ผมอีกเหรอ
นี่ไง
ป้า ถ้าป้ายังทำตัวแบบนี้อยู่อะผมได้พาป้าไปโรงพักจริงๆแน่
แกก็จะโดนเหมือนกันอย่ามาแตะต้องตัวฉัน ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
ไป ไปเลย
ปล่อยฉัน
เฮ้ยนั่นแกจะทำอะไรแบบป้าเขานะ
เฮ้ยแกทำอะไรแกฮะ ไปเลยไปกันเลย
ไป ไป
ปล่อยฉัน
นั่งนั่งลง
เออ
นั่ง
โอ้ย
ป้า นี่ป้ารู้ไหม ว่าสิ่งที่ป้าทำไปอ่ะมันคือความผิด ฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
และพวกแกก็เหมือนกันพวกแกรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกแกทำน่ะ มันปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ลงลง อยู่เฉยนะ
เอาไงต่อดีวะพี่
เดี๋ยวฉันจะบอกแกเอง ว่าต้องทำอะไร พวกเราอะต้องเอาเงินจากยายป้านั้นมาให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ท่านผู้กำกับ
หวัดดี เป็นไงกันบ้าง
เอ่อ ท่านผู้กำกับมาทำอะไรแถวนี้ครับ
ฉันได้ขับผ่านมา ก็เลยแวะเข้ามาทักทายนิดหน่อย
อ๋อครับ
แล้วนั่นมันเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกครับผู้กำกับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ
ใช่ครับ
เข้าใจแล้ว พวกคุณสองคนมีอะไรจะบอกผมไหมครับ
มีสิครับ ก็ไอ้ตำรวจสองคนนั้นน่ะมันพยายามจะรีดไถเงินป้าคนนี้ผมพยายามจะช่วยแต่ว่า
แล้วนายมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับผู้กำกับ
เรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไร งั้นเอางี้ แกเอาเงินนี่ไป ซื้อเครื่องดื่มอะไรแม่ฉันก็ได้
ครับ
ไปได้ละ แกบอกฉันมา แกไถสองคนนั้นมาได้เท่าไหร่
ขอโทษครับ ผมไม่ไม่
อย่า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  บอกฉันมา แกไถสองคนนั้นมาได้เท่าไหร่
ผมเปล่านะครับผู้กำกับ
อย่ามาไก่เนี่ยนะ หยิบออกมาสิดิ อุ้ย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 
ผู้กำกับครับ ผมว่า เรายังเรียกกับสองคนนั้นได้เยอะเลยนะครับ
งั้นเหรอ
ผมว่าป้าคนนั้นน่ะ แกน่าจะรวยนะครับ ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นคนมีเงินน่ะ ส่วนไอ้เด็กนั่นน่ะ ดูยังไงก็ดูออกครับว่าที่ซุกหัวนอนยังไม่มีเลยแต่ผมว่ามันน่าจะมีเหลือให้เราบ้างแหละครับ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ใช่ครับ
นายทำดีมาก เราต้องใช้โอกาสให้คุ้มอะเนาะใช่ไหม
ครับผู้กำกับ
ดีเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ ก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง
มันจะดีได้ยังไงล่ะครับคุณป้า พวกนั้นเป็นพวกเดียวกันนะครับ
โอ้ยไม่ใช่หรอกนั่นน่ะลูกชายป้าเองรับรองได้ลูกชายป้าไม่เหมือนพวกนั้นหรอก
นั่นลูกชายคุณป้าเหรอครับ
งั้นก็เลยสิ จัดการต่อเลย ฉันอยากเห็นเหมือนกัน ว่าพวกแกทำกันยังไง
ได้เลยครับผู้กำกับ
อืม อย่าห่วงเลยเงินเนี่ยเดี๋ยวฉันเก็บไว้เอง เดี๋ยวฉันจะนับ มาดูกันซิว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้กันเท่าไหร่
โอเคครับ
ไปเลยสิ มานี้ มาคอยดูกัน ว่าคู่หูแกจะทำยังไง
ครับผู้กำกับ
โอเค เข้าเรื่องกันสักทีนะ เราพูดกันถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ถึงตอนที่ฉันจะไม่ให้อะไรแกสักสลึงเดียวไง
โอเคคุณป้า คุณป้ารู้ไหม ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร เขาคือผู้กำกับผมเองครับ <laughs> พวกเราคงจะไม่อยากทำให้เขาโกรธหรอกมั้ง
เรื่องนั้นมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ
คืองี้นะป้า ถ้าป้าไม่ให้ความร่วมมือ พวกเราจะไม่ยึดแค่รถป้าหรอกนะ
จะยึดอะไรก็ยึดไปเลย
<laughs>
เพื่อนของแกนี่คล่องดีเลยนะ
หมายความว่าไงครับผู้กำกับ
เอ้า เจ้านั่นไม่ได้บอกแกเหรอเรื่องเงินน่ะ เจ้านั่นนี่มันร้ายจริงๆเลย สงสัยมันคงอยากเก็บเงินไว้คนเดียว โดยที่ไม่แบ่งให้แก
ไอ้อาร์ต
แต่แกไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดสรรให้แกได้ส่วนของแกเอง
ขอบคุณมากครับผู้กำกับ
เอางี้สิ ทำไมแกไม่เข้าไปร่วมวงกับพวกเขาล่ะ เจ้านั่นนะ จะได้ไม่ต้องแอบซ่อนเงินได้อีก
ครับ
อยู่นิ่งสิวะ
หน้าขายหน้าจริงๆเลยที่แกใส่เครื่องแบบนั้นอยู่อะ
นี่ป้า ป้าหุบปากไปเลยนะเดี๋ยวก็ถึงคิวป้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่พี่ พี่ผลักผมทำไมอ่ะ
นี่แกไม่ต้องทำเป็นแกล้งโง่เลยนะ ผู้กำกับเขาบอกฉันหมดแล้วเรื่องเงินน่ะ
โอ้โหพี่ไม่เอานะ เงินนั่นน่ะมันเป็นของเราทั้งคู่ เออ ไม่สิ เป็นของเราทั้งสามคน เพราะว่าผู้กำกับอ่ะ แกเรียกส่วนของแกไปแล้ว ใจเย็นนะพี่มด พี่ เราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันนะ แล้วก็ยังเป็นคู่หูกันอีกด้วย
โอเคโอเค พอแล้วไหนแกพูดมาดิว่าแกมีแผนอะไร
พี่ใจเย็นนะ ผมนึกอะไรออกแล้ว นี่ป้า ผมต้องการมือถือของป้า
แกอย่าไปทำอะไร
นี่ป้า พอสักที พวกผมไม่มีเวลาเล่นกับป้าหรอกนะ อ่ะ
แกทำแบบนี้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะ
ฮัลโหลครับแม่
แกฟังให้ดีนะ ถ้าแกยังอยากจะเห็นหน้าแม่แกอีกอะ แกต้องโอนตังเข้าบัญชีฉันห้าแสนบาทได้ยินชัดไหม
เดี๋ยวนะ นี่ ใครพูดครับ
ลูกช่วยแม่ด้วย
<laughs>
เออ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ
พวกคุณครับ พวกคุณใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน
ภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะ แกต้องโอนเงินเข้าบัญชีฉันห้าแสนบาท
ครับครับครับ บอกเลขบัญชีของคุณมาเลยครับ
จดไว้นะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เฮ้ย
โทรกลับไปดิ
ปะโถเว้ย
โทษทีนะ สายหลุดอะ หลีกไป ไปยืนกับคู่หูแค่นั้น แล้วพวกแกสองคนอย่าคิดหนีไปไหนล่ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะลูก
เอานี่ไป แล้วพวกแกสองคนก็ใส่ไปด้วย
แต่ว่า
รีบใส่เลยเร็วสิ อ๋อ แล้วของอะไรที่พวกแกเอาของแม่ใช่ไหมนะ เอาคืนแม่หมด เร็ว ใส่กุญแจมือ แม่ครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ แต่วันนี้ผมอาจจะกลับช้านิดหน่อย พอดีผมมีธุระต้องจัดการนะครับ
ขอบใจนะลูก ขอบใจมากนะ
เจอกันนะครับ ส่วนนาย ฉันขอบคุณมากนะ มา นี่หนุ่ม ขอบใจมากนะที่ช่วยแม่ฉัน
ไม่เป็นไรครับ
นี่ ของนาย
จริงเหรอครับคุณตำรวจ
จริงสิ
ขอบคุณมากครับผม
โอ๊ย ไป ไปโรงพักกับฉัน